สวัสดีครับก็พบกับรายการ Real Review นะครับอีกครั้งที่ Dreamclinicth นะครับก็หมอทรงยศนะครับแล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมามาจากสวีเดนเลยนะครับหลังจากเสริมหน้าอกไปครบหนึ่งเดือนนะครับหมอที่ว่า
ค่ะ
อ่าแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะชื่อเจนนะคะบินตรงมาจากสวีเดนเลยเพื่อที่จะมาทำ ค่ะอายุยี่สิบหก
อ่าคุณเจนอายุยี่สิบหกเนาะก็อยู่ที่สวีเดนมานานระดับหนึ่งละ
ใช่
อ่าเดิมเดิมเป็นคนภูเก็ต
ถูกค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไปอยู่ที่นู่นสักพักหนึ่ง่เนาะก็มีปัญหาเรื่องของหน้าอกที่มันเล็กลง
ใช
หลังจากยังไงนะเราไปลดน้ำหนักยังไงครับ
หนูลดน้ำหนักก็แบบกินอาหารออกกำลังกาย จนมันคล้อยคล้อยมาก
อ๋อคือเดิมอ่ะเราน้ำหนักเก้าสิบเลยเหรอ
ใช่
โอ้
สูงจนถึงเก้าสิบเลยค่ะแล้วมันก็คล้อยมาก
จาก คือน้ำหนักร้อยหกเอ้ยคนสูงร้อยหกสิบห้าแต่ว่าน้ำหนักเก้าสิบตอนนั้นก็คือเป็นคนตัวใหญ่มาก
เทอะมากใช่
เพราะว่าตอนนั้นอาจจะเพิ่งแบบไปอยู่ยุโรปใหม่ๆ
ใช่ถูก
คือไปฝรั่งนี้ก็เหมือนได้อยู่กับเขามันอาหารการกินอ่ะถ้าเราตามใจ
ใช่
ไปตามเขาเลยเนี่ยมันก็อาจจะตัวใหญ่ตามเขาเนาะ
ถูก ถูกใช่ค่ะ
อ่า
แล้ว
ก็มันก็เลยเราต้องตัดสินใจว่าโอ้โหไม่ไม่ไหวแล้วต้องลด
ต้องลด
ตอนนั้นเป็นยังไงตอนที่แบบตัวใหญ่ๆนี่
โหคุณหมอเทอะมากเลยดิไม่กล้าไปไหนเลยค่ะแบบว่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่ นมแต่นมก็ใหญ่
นมมันไม่ได้ใหญ่แบบนี้แต่มันจะใหญ่แบบ คล้อยแล้วก็ใหญ่
อืมเป็นคนมีนมอ่ะเนาะเป็นคนเป็นคนมีเนื้อแล้วก็มีตัวหน้าอกก็ใหญ่อยู่แต่พอลดลงมาตอนตอนนั้นเก้าสิบกิโลตอนนี้ก็เหลือเจ็ดสิบเอ็ดพยายามออกออกกำลังเอ่อ
ใช่ เป็น ใช่ ใช่ ออกกำลังกายคุมอาหารใช่
คุมอาหาร อ่าแล้ว มันก็ลดได้
มันก็ใช้เวลามันไม่ได้ถึงกับ
ภายใน
ลดได้ลงได้เลยประมาณ สี่ห้าปีก็ลดมาเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วก็กลับมาอีก
ค่อยๆลดอ๋อ อ่าก็ใช้คุมอาหารกินอาหารที่มันไม่
ใช่ ถูก
low carb low fat อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็จำกัดแคลอรี่เอาเนาะ
ถูกค่ะ
ออกกำลังด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ลดมาได้ทั้งยี่สิบโลแต่ว่าก็ประสบปัญหากับว่านมคล้อยลงเนาะถ้าดูรูปก็คือเขาเป็นคนสายบิกินี่ซะด้วยสิเนาะ
อืมใช่ คล้อย ใช่
คือจริงๆอยู่สวีเดนนะมันอากาศมันหนาวเนาะไม่ค่อยได้ใส่บิกินี่หรอกแต่ว่าเขาแบบว่า ก็ชอบไป beach อ่าลงมาทางใต้มาทางสเปนอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูก ใช่
ก็แต่งตัวอย่างเงี้ยเนาะอ่าคืออะไรเป็นแรงบันดาลใจว่าอืมเราต้องแต่งตัวบิกินี่ให้สวยขึ้นนะ
แต่คนรอบข้าง
อ่า
แล้วก็เพื่อนที่รู้จักกันมาคือเขาก็ได้แฟนต่างประเทศเหมือนกันเขาก็ใส่บิกินี่แล้วเขาสวยมากปังมากเนอะแล้วก็เห็นคนรอบข้างคือใส่บิกินี่แล้วสวยคือเป๊ะทุกอย่างอาจจะต้องไม่ต้องแบบ
อ่า อืม
สะโพกอาจจะไม่ต้องใหญ่แต่คือถ้ามีหน้าอกก็คือชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืม
หนูก็เลยแบบ เก็บตังค์แหละทีนี้เรา
เออคนที่นั่นเขาก็ทำกันเยอะเนาะ
<laughs> ใช่ใช
อ่าแต่เราก็ไม่อยากจะทำที่โน่นเหมือนกัน
่ ใช่
เป็นยังไงเคยแบบรู้จักฝรั่งที่ทำ
ที่นู่น ที่นู่นมีเพื่อนที่ทำค่ะเคยจับแล้วก็ทรงเป็นบล็อกแล้วมันกับว่ามันเป็นทรงกลมเหมือนที่หนูทำแต่มันบล็อกแล้วก็แข็งมันรู้ได้เลยว่ามันคือซิลิโคน
อืม กลมอืม อืม อืม
ใช่แล้วก็เห็นแผลอะไรอย่างนี้หนูก็เลยเลือกที่จะแบบ คนที่นู่นก่อนแล้วราคามันก็ เพิ่มเยอะมากคือคูณสองจากที่นี่ไปเลย เราก็เลยศึกษาที่นี่คือเจอเพื่อนที่นี่
คือนอกจากทำที่ยุโรปคิดว่ามันจะแพงแล้วก็อาจจะยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้จะได้ทรงที่เราต้องการหรือเปล่า
ถูกใช่คนละภาษา ถูกใช
เพราะว่าทรงค่านิยมของฝรั่งนี้แนวเนาะแนวโน้มว่าจะเป็นแบบกลมๆขอบๆกลมๆบล็อกๆอะเนาะ
่ ใช่ ใช่
ซึ่งเขาชอบกันแบบนั้นอะเอาจริงๆอ่า
ถูกถูกเขาจะแบบเหมือนรู้ว่าทำอ่ะแต่คือที่นี่คือมันเป็นธรรมชาติ
แต่ถ้าแนวเอเชียแบบเกาหลีอะนะเขาก็จะแบบไม่ค่อยจะเน้นแบบให้แบบ
ใช่ น้อยคน
slope อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช
ถ้าจะเป็นหยดน้ำถ้าผอมๆหน่อยก็แนะนำหยดน้ำได้แต่แต่ถ้าเป็นเอ่อมีเนื้อหน่อยเนี่ยทรงกลมมันก็พอได้อยู่เหมือนกันถ้าเรามีเทคนิคที่ดีพอมันก็จะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นบล็อกหรอกเนาะ
ใช่
แต่ว่าเราก็ต้องเลือกใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
หมอที่เมืองไทยก็ยังทำเป็นบล็อกกันหลายคน
ถูกถูกเราต้องเราต้องศึกษาดีๆดูเยอะๆรีวิวเยอะๆอะไรเงี้ย
เออ อ่า เออเพราะว่าบางที่ก็จะบอกว่าทรงสวยธรรมชาตินิ่มแต่พอเข้าไปดูรีวิวจริงๆอ้าวเป็นบล็อกนี่เป็นขอบขึ้นมานมติดอ้าวนมแฝดหรือไม่ก็ล้นออกข้าง
ใช่ถูก ใช่
คือดูดีๆนะเขาคำพูดใครอยากพูดอะไรให้สวยหรูก็ได้นะ
ใช่ถูก
ใช่ไหมถูกไหมทุกคลินิกก็แบบพูดอ๋อดูดีสวยทรงสวยดูนมนิ่มแต่ว่าจริงแล้วมันนิ่มหรือเปล่าจริงแล้วมันสวยหรือเปล่าสวยจริงหรือเปล่าสวยสวยแบบที่คุณต้องการหรือเปล่าเพราะว่า
อืม แล้วเรา ถูก
แต่ละคนความว่าความความสวยมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
สวยมันมีสองแนวแนวแบบว่า
คนเราชอบไม่เหมือนกัน
natural look กับแนว augmented look ก็คือบางคนสวยแบบอยากให้คนรู้ให้เห็นมาแต่ไกล
ถูก ใช่
อ่าแต่ถ้าบางคนแบบไม่ใช่บางคนบอกว่า
บางคนอาจจะไม่ใช่
ทำให้มันทำทั้งทีควรจะแบบไม่ไม่ให้ใครรู้สินะแต่ว่ามันมันสวยขึ้นมันมันดู
ใช่ใช่ค่ะ
หุ่นดีขึ้นซึ่งเราชอบแบบนั้นเนาะ
ค่ะ
เรียกว่า natural look อ่าก็คือ
ใช่
ไม่ต้องเสริมใหญ่จนเกินไปแล้วก็เทคนิคในการที่จะเก็บขอบให้ดีไม่ให้มันเป็นบล็อกเป็นเป็นก้อนขึ้นมา
ถูก
อันนี้
ใช่
คุยกับหมอตั้งแต่แรกแล้วแหละนะว่าหนูไม่เอาใหญ่ใหญ่เกินไม่เอาแบบ
ใหญ่เกิน
เห็นแต่ไกลว่าโอ้โหเป็นขอบขึ้นมาไม่เอาเนาะก็คือเดิมเนี่ยก่อนทำเนี่ยมีเนื้ออยู่ประมาณหกร้อยซีซีเนาะต่อข้าง ซึ่งเอ๊ะหมอว่ามันก็ใหญ่แล้วนะแต่ว่ามันเผอิญมันมีความคล้อยลงเนาะหัวนมจะลงมา แต่ว่าเขาอายุยี่สิบหกปียังไม่ได้มีลูกคิดว่ามันไม่เหมาะกับการไปยกกระชับหรอก
ใช่ไหม
ใช่ไหมเพราะว่าถ้ายกกระชับเนี่ยมันคือตัดหัวนมตัดรอบปานนมยกขึ้นมามีแผลลงมาข้างใต้ ใครบอกว่าถ้าตัดแค่เฉพาะตรงปานนมแล้วยกขึ้นลดลดหรือลดปานนมเนี่ย จะบอกว่าไม่เหมาะเลยนะครับ ไม่เหมาะเลยสำหรับคนที่มีเนื้อ หกร้อย ซีซี ถ้าทำแค่ยกปานนมอย่างเดียว แผลใหญ่ขึ้นแน่นอน แล้วก็ไม่ได้ผลแน่นอนนะ มันต้องไปตัดลงข้างล่างเป็นตัวทีเพื่อจะยกเนื้อขึ้น ซึ่งมันงานใหญ่เนาะ มันต้องไปการมันมันย้ายหัวนมแล้วยังตัดเนื้อออกบางครั้งมีผลต่อการให้นมลูกอีกนะ หมอจะไม่แนะนำในคนที่ยังยังไม่เคยมีลูกนะครับ ก็การจะยกกระชับนี่อ่ะพับโครงการนี้ไปก่อน คิดว่าเขาก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นมาด้วย อยากจะเสริมเฉยๆแค่นิดเดียว นี่เสริมแค่พอให้มันมีเนินขึ้นมาใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่ไม่ต้องการให้แบบใหญ่สองเท่า ปกติคนเสริมหน้าอกก็ต้องการให้แบบใหญ่ขึ้นอย่างน้อยก็สองเท่า แต่ว่าถ้าตอนนี้หกร้อยบวกกับถ้าสองเท่ากลายเป็นพันสองร้อยมันก็ใหญ่มาก
เยอะเกิน
ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่แบบพรสตาร์อะไรกัน ไม่ใช่ เราก็แค่แบบอยากใช้ชีวิตให้แบบใส่บิกินี่สวยขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือแค่มีเนินขึ้นข้างบนเราก็ใส่แค่หมอว่าวัดตามความกว้างตัวได้สามร้อยซีซีเนี่ยก็พอแล้วเนาะก็เลยเสนอทรงกลมนะเขาอยากได้ทรงกลมสามร้อยข้างหนึ่งสามร้อยยี่สิบอีกข้างหนึ่งสามร้อยกับมีอีกอันหนึ่งก็เกือบสี่ร้อยลองให้ใส่ดู
สามร้อย
เพราะตอนปรึกษาเนี่ยหมอมีมีเป็นให้บราให้ลองเนาะ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะใช้เป็น simulation ใช้ถ่ายรูปทำ ซีดี อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าบาร์ลองดีที่สุดดีกว่าไอ้ทำพวก ซีดี อีกนะ เรามีตัวลองซึ่งคุณเจนลองไปแล้ว บอกว่าสามร้อยก็พอแล้วเนาะ
ใช่
ตอนนั้นสามร้อยกับสี่ร้อยอ่ะเลือกกันอยู่ว่าจะเอาอะไรดี
เลือกกันหลายรอบอยู่
คงไม่เอาสี่ร้อยเพราะกลัวจะตัวใหญ่เทอะทะไปอีกใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ มันพอดีมันใหญ่เกินตัว
เพราะว่าจริงๆแล้วการใส่แค่สองร้อยซีซีเนี่ยถ้าต้องการแค่มีเนินนะครับ ถ้าต้องการแค่มีเนินเนินขึ้นมาข้างบนเนี่ยแค่สองร้อยซีซีมันก็พอแล้ว แต่ถ้าสามร้อยมันก็จะเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งเขาก็บอกว่าก็ดีนะจะได้เต็มขึ้นหน่อย แต่ถ้าสี่ร้อยมันคิดดูสิมันก็เกินอันนี้ไปอีกอ่ะมันก็จะขึ้นมาข้างบนออกข้างๆเจนก็บอกว่าไม่เอาหรอกไม่ได้ต้องการใหญ่ขนาดนั้นนะคือสุดท้ายนี่คือไซส์ที่เหมาะสมไซส์ที่ดีที่สุดสำหรับเราเนี่ยมันหมอไม่สามารถจะไปบอกได้หรอก มันขึ้นกับไลฟ์สไตล์ขึ้นกับเราต้องมาลองด้วยตัวเองหน้ากระจกมีเสื้อผ้าหรือตัวเสื้อรองเนี่ยต้องต้องชัดเจน ตัวรองก็ต้องเป็นแบบทรงหยดน้ำแล้วก็วัดซ้ายวัดขวา แล้วก็บางคนเขาเอาเสื้อตัวเองบิกินี่ที่เราอยากใส่ชุดเดรสที่เราอยากใส่มาลอง
อืม
มาลองเนาะอืมอันนี้ก็ลองลองหลายทีลองคิดอยู่นานว่าจะเอาไซส์ไหนสุดท้ายมาจบที่สามร้อยยี่สิบกับสามร้อยคือใส่คนละไซส์กันถือว่าปกตินะที่
ใช่
Dreamclinicth เนี่ย
ที่ดีคลินิกก็คือคุณหมอใส่ไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะ
คนคนห้าสิบเปอร์เซ็นต์คนห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใส่คนละคนละไซส์แล้วเราก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มเลยเพราะบางที่เนี่ยโดนเขาชาร์จเงินนะบอกว่าโอ้ยคุณคนละไซส์ต้องชาร์จตังค์เพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ Dreamclinicth ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะเพราะว่าอะไรเพราะคนมากกว่าครึ่งอ่ะนมไม่เท่ากันนะครับซ้ายกับขวาแล้วถ้าไปคิดเพิ่มอีกบอกว่าต้องคิดทุกคนนะก็อาจจะไม่เกินความจำเป็น แต่พวกหมอพยายามจะทำให้เท่ากันที่สุดเนาะอันนี้ก็เลือกสามร้อยยี่สิบข้าง ข้างขวาสามร้อยข้างซ้ายเนาะก็จะได้ทรงที่แบบอืมโอเคสวยขึ้นแล้วก็ดูเนินเต็มตามที่เราต้องการต้องร่องตรงกลางก็ชิดกันขึ้นนะเพราะว่าเดิมมีความเป็นเนื้อหลวมแล้วก็มีความเป็นเหมือน
พอดี ใช่
อะไรนะอกไก่เนาะกระดูกนูนอยู่ตรงตรงกลางนมมันจะจะชี้ออกด้านข้างก็ใส่เข้ามาให้มันมัน
ใช่ค่ะ
ให้มันชิดกันนะนะครับก็ มีจริงมีนมจุกเราก็ต้องยืดเนื้อปรับส่งมันนิดนึงแล้วก็เย็บล็อกฐานด้านล่างไว้นะครับ อ่า ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนตอนนี้หนึ่งเดือนแล้วก็
ใช่ หนึ่งเดือน
โอเคดีมากเนาะช่วงแรกเป็นยังไงเรื่องความเจ็บความช้ำอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า
โห จากที่ได้ยินประสบการณ์มาเขาบอกว่าเจ็บเหมือนรถสิบล้อทับ
อืม
แต่หนูมาทำเองคือหนูไม่มีอาการเจ็บเลยคุณหมอ
ขนาดก็ไซส์ก็ดูใหญ่นะไม่ไม่ได้เจ็บอะไร
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรแต่แค่มันแค่ตึงเพราะเราไม่เหมือนกับมันมีอะไรอยู่ตรงหน้าอกแต่เราหนูไม่รู้สึกเจ็บไม่อะไรเลยจนหนูก็ตกใจตัวเองแม่ก็โทรถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างเจ็บหรือเปล่าไหวไหมหนูบอกหนูก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะ
อืม
<laughs> หนูไม่เจ็บเลยไม่อะไรเลยค่ะแค่มีสายที่จะต้องแบบติดตัวสายเดนแค่นั้น
อ่ามีสายเดนเพื่อที่จะเอาความบวมออกเนาะในสองวันแรกแค่นั้นเองนะครับอืม
ใช่ ใช่ ถูก
ก็คือเรียกว่า ช่วยเหลือตัวเองได้พักฟื้น่
ใช ก็คือทึ่ง
ด้วยตัวเองได้อ่า
จากที่คนอื่นเคยเมื่อยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วเขาบอกโอ้เจ็บเหมือนกับสิบล้อทับอย่างงู้นอย่างนี้ปุ๊บก็เลยไม่กล้าไปทำพอไปทำเองก็รู้ว่าไม่มีอาการไม่เจ็บเลย
ก็ถ้าเทคนิคที่ดีพอเทคนิคใหม่เดี๋ยวนี้ก็ทำแบบใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเป็นแบบเหนือกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยนะมันก็ดีขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าต้องมีการจัดตำแหน่งซิลิโคนยืดเนื้ออะไรให้เพียงพอ การใส่สายเดนนี่ก็ช่วยนะ
อืม
ถ้าหลายๆคนไม่ได้ใส่นะมันจะเจ็บมากกว่าเคยลองเทียบกันเลย เออคนหนึ่งใส่คนไม่ใส่คนที่ใส่นี่แหละหายไวแล้วก็มันจะนิ่มนิ่มไวแล้วก็ไม่ทรงสวยแล้วก็ไม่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 ค่อยเจ็บด้วยนะครับ
ใช่ เพราะว่าพี่ชายหนูเหมือนกับแฟนเขาก็ไปทำมาเหมือนกันคนละหมอเขาไม่ใส่สายเดน เจ็บทำอะไรไม่ได้เลยเย็บเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
อ่า ถึงแม้ว่าจะแบบว่าซิลิโคนใหม่เทคนิคใหม่แล้วแต่ว่าไม่มีเดนมันก็ยังเจ็บ
ใช่ เจ็บเจ็บมากคือแบบทำอะไรไม่ได้เลยนอนได้อย่างเดียวนอนอย่างเดียว
อืม อืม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 
ใช่แล้วของหนูคือยกแขนไม่เจ็บด้วยนะแต่แค่ยังไม่กล้ายกเท่าไหร่
อืม
ทำได้หมดเลยแต่ข้อเลือกที่จะไม่ทำก่อนเพราะว่าแบบเพิ่งทำเสร็จมา
อ่าอ่า
ใช่
ก็หลังจากหนึ่งถึงสองสัปดาห์จริงๆก็มามาตรวจเนาะมาตรวจกันประจำ แล้วก็มีแบบมาฉีดยามาเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บินไปภูเก็ตเนาะมีถ่าย่บิกินี่เริ่มใส่ได้ประมาณเมื่อไหร่นะเราเรารู้สึกว่ามันเริ่มสวยแล้วอะไรเงี้ย
ใช เริ่มจาก อาทิตย์ที่สอง
ใช่สองสัปดาห์อ่า
เริ่มแล้วใช่
ก็คือปกติเลยของ Dreamclinicth คนไข้สองสัปดาห์เขาถ่ายรูปได้เขา แต่งตัวแล้วอืมสวยแล้วเรียกว่ามันคือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะเรียกว่าอืมเกือบจะเข้าที่แล้วเหลือเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงมันถึงจะคล้อยหรือว่า เข้าเข้าตำแหน่งมันเนาะซึ่งก็ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างอะ feedback สำหรับตัวเองสำหรับคนรอบข้างอะไร
โห เพื่อนบอกปังมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง <laughs>
คือแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
อ่าฮะ
มั่นใจในตัวเองมากขึ้นมากแล้วก็แม่ประทับใจคือมันไม่ได้ใหญ่เกิน
เทียบกับของเดิมเนาะที่ใส่บิกินี่ก่อนหลังนี่ก็จะเห็นว่าว่ามันก็จะเนี่ยตัวเดิมเลยเนาะ
ที่แต่ของเกิด ความมั่นใจคือสูงมากเลยตอนนี้
อ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนคือไม่ค่อย
เดิมมันจะมีความคล้อยแล้วก็เนินเนินไม่ชัด
ใช่คอยเกิน ใช
เนิ่นไม่ชัดเนาะแล้วก็มีความห่างอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือชิดกำลังดีทรงก็กลมแต่ว่าไม่ได้กลมจนเกินไปอ่ะกลมแบบว่า
ใช่
สวยอ่ะ
ก็แบบธรรมชาติแล้วมันก็
ธรรมชาติเนาะดูแบบดูไม่รู้ว่าทำ
ใช่
ซึ่งแบบก็ตอบโจทย์
<laughs> ถูก
ไม่อยากให้เห็นว่าอื้อหือมาแต่ไกลว่าทำแน่นอนอะไรเงี้ย
ใช่ ลงทุนมาสิบสองชั่วโมง
เออ แต่ถือว่า
ถือว่าถือว่าภูมิใจุมากถือว่า
ค มคุ้มเนาะอืม
ใช่คุ้มมากเลยค่ะรอบนี้
ได้ความที่สวยหายเร็วเป็นธรรมชาตินิ่มใช่ไหมครับความ
ถูกไม่เจ็บ
นิ่มด้วยเนาะอ่า
นุ่มด้วยนิ่มมากเลยของหนูของหนูจากที่หนูลองของพวกสวีเดนแข็งเป็นบล็อกพอถึงตาหนูคือแบบไม่ต้องนวดเลย
อ่า ใช่ใช่
ตามที่คุณหมอบอกใช่
ไม่ต้องนวดไม่ต้องนวดอ่า แบบ นิ่มอะขยับได้แล้วก็แบบเออไม่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ไม่แล้วก็ดูดูเหมือนธรรมชาติที่สำคัญคือไม่ได้เป็นขอบเป็นบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ
นิ่มมาก ไม่เจ็บไม่อะไรเลย ถูก ใช่เลยค่ะ
อ๋อสุดท้ายก็ได้ประสบการณ์ที่ดีเนาะในการเสริมหน้าอกที่ Dreamclinicth ไปนะครับอ่ามีอะไรอยากจะฝากกับกับผู้ชมกับใครที่คิดอยากจะเสริมหน้าอกควรจะ
ค่ะ
เลือกอะไรเลือกยังไงเช็คอะไรดูยังไงบ้างนะครับ
ค่ะก็อยากจะฝากว่าถ้าสมมติจะเสริมจริงๆนะคะก็คือต้องดูรีวิวถามคนรอบข้างดูรีวิวไม่ใช่ดูแค่ ดูผ่านๆอ่ะคือเราต้องแบบ search เข้าไปลึกๆว่าเป็นยังไงคือข้อเสียของเขาเขาแก้ยังไงถ้าผมเจอเคสนี้เราต้องทำยังไงเราต้องแก้ยังไง
แต่ว่าดูสักห้าเคสสิบเคสหรือว่าดูหน้าหน้าเว็บหน้าเพจเนี่ยมันไม่พอ
ไม่ค่ะเราต้อง search ลึกลงไปอีก
เราต้องดูแบบคนไข้จริงๆเขามีปัญหาแล้วเขาทำยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ถูกใช่เพราะว่าในเพจในเฟซใน Instagram ของคุณหมอที่หนูดูอ่ะมันมีแบบใกล้เคียงกับหนูด้วยในบางเคส
อืมอืมอืม
แต่ก็ไม่ได้มีเคสเดียวก็มีหลายเคสหนูก็ดูลึกจนไปถึงรูปสุดท้ายใน Instagram เลยคือแบบค้นแล้วค้นอีกดูแล้วดูอีกอ่านคอมเมนต์
อ่า
search เข้าไปใน Google แล้วแบบเป็นยังไงในเฟซเป็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่าอะไรแบบหลายๆอย่างคือ search เยอะมากถามเพื่อน
อ่า
เพราะว่าถามคนรอบตัวคนรอบตัวก็แบบเพื่อนก็เลยเคยทำกับคุณหมอด้วย
คืออันนี้มีเพื่อนที่มาทำเขาก็แนะนำแนะนำมาแต่ที่ทำจากที่
ใช่สองคน ถูก ใช่
Dreamclinicth ไปห้าปีแล้วมั้ง
หกปีเจ็ดปีแล้วค่ะ
ห้าหกปีแล้วเนาะเป็นยังไงครับ
ใช่ ของเขาคือแบบปังมากค่ะคือแบบสวยมากถามแล้วถามอีกไม่เจ็บไม่อะไรเลยใช
อ๋อ่ก็คือได้ประสบการณ์ดีๆเมื่อห้าปีที่แล้วยังก็ยังดีตอนนี้ก็ยังดีอยู่อยู่ได้นานๆอย่างเงี้ยนะเราก็
ถูก ใช่ ถูกใช่ ใช่ค่ะ
เห็นจากของจริงเนาะ
ถูก
ดูจากคนไข้จริงๆสองคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ประสบการณ์อย่างนั้นจริงๆเหมือนกันได้ได้ได้ประสบการณ์ที่ดีๆนะครับ
ถูก ใช่ใช่ก็เลยเลือกที่จะมาทำคุณหมอ
อืมก็เลือกเลือกดูรีวิวก็ดูดูให้ละเอียดดูให้ดีนะครับแล้วก็เลือกแพทย์เฉพาะทางแล้วก็เลือกเขากลัวเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกัน
ใช่ ถูก ใช่
ก็คือเลือกต้องเลือกแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่ง ก็มีวิสัญญีแพทย์มาคอยคอยดมยาสลบอันนี้ก็
อืม ใช่
เพราะว่าตอนแรกก็กลัวว่าโอ้ต้องไปนอนต้องไปทำโรงพยาบาลหรือเปล่านอนโรงพยาบาลหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะซึ่งจริงๆแล้วพอศึกษาเข้าดีๆก็จะรู้รู้ว่าก็ดมยาสลบเนี่ยถ้ามีมีวิสัญญีแพทย์ทำเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ที่สวีเดนเองก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาลกันหรอกเขาก็ทำเป็นเป็นคลินิกแล้วก็เป็น day surgery ก็คือผ่าตอนเช้าตอนบ่ายกลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเรื่องปกตินะที่ต่างต่างประเทศถือว่าเสริมหน้าอกก็มาทำวันเดียวได้แต่ถ้าใครแบบกังวลอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะขอทำโรงพยาบาลได้เช่นเดียวกันหรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวหลายๆอย่างมีโรคปอดโรคหัวใจอะไรเงี้ยนะครับหมอก็ให้แนะนำไปทำที่โรงพยาบาล
ค่ะ คลินิกเหมือนกัน ถูกค่ะ ใช่
เนาะก็ค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มอีกหน่อยแต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับหรือว่าใครจะทำที่คลินิกแล้วไปนอนพักโรงพยาบาลต่ออีกสองวันสองวันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยแต่ว่าก็สบายปลอดภัยเหมือนว่า สำหรับคนที่แบบเดินทางมาไกลแล้วไม่มีใครอยู่ด้วยหรือว่าอยากมีคนช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นที่ดรีมคลินิกส่วนใหญ่ช่วยเหลือตัวเองได้อะวันแรกวันที่สองถึงจะอยู่โรงแรมก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้แบบติดเตียงเนาะ
คือหนู ใช่ คุณหนูต้องเดินลงบันไดเองโดยที่ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยใช่อาจจะแค่ตึงๆเพราะวันแรกหลังทำแต่ทุกอย่างคือผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม อืมก็
อืม
ยืนยันอีกเคสหนึ่งเนาะที่ได้เอ่อหน้าอกทรงสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติได้ทรงแบบตามที่เราต้องการจริงๆนะครับ
ใช่
โอเคครับวันนี้ก็ได้ประสบการณ์ดีๆขอลาไปก่อนนะครับก็ติดตามเรียวรีวิวนะครับรีวิวจากคนไข้จริงๆที่ดรีมคลินิกกัน ต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ